เช้านี้มีเหตุเพลิงไหม้ครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าไหม้ที่ไหนเนาะตรงโน้นน่ะ ช่องนนทรีหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นย่านคลองเตยไม่แน่ใจนะครับ เห็นมีรถดับเพลิงวิ่งกันอยู่นะครับ อันนี้ควันยังดำอยู่แสดงว่าเพิ่งเพิ่งไหม้เมื่อกี้เองครับ เพราะว่าเพิ่งได้ยินเสียงรถ น่าจะหนักอยู่นะครับ ควันขึ้นเต็มเลย รถดับเพลิงกำลังวิ่งไปช่วยอยู่นะครับ ตอนนี้ควันเริ่มจางแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะไฟน่าจะเริ่มมอดแล้วมั้งครับ ควันเริ่มเป็นสีขาวๆแล้ว